สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนสังคมศึกษา ของ Kru.Poppep ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ ครูป๊อปจะมาสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ เรายังคงอยู่ในบทที่ 4 นะคะ ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ คือตอนที่ 4 เรื่องศาสนิกชนที่ดีและศาสนพิธีน่ารู้ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมสำคัญของแต่ละศาสนาด้วยกันค่ะ ศาสนาแรกที่เราจะเรียนนะคะคือศาสนาคริสต์ค่ะ ซึ่งศาสนาคริสต์นะคะจะมีพิธีศีลศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด 7 ประการดังต่อไปนี้ค่ะ พิธีกรรมที่ 1 นะคะ พิธีศีลล้างบาปหรือศีลจุ่ม เป็นพิธีกรรมแรกของผู้นับถือศาสนาคริสต์จะต้องรับเพื่อแสดงตนเป็นชาวคริสต์ค่ะ พิธีที่ 2 นะคะ คือพิธีศีลกำลัง เป็นพิธียืนยันตามความเชื่อของการนับถือศาสนาคริสต์โดยสมบูรณ์ด้วยการเจิมน้ำมันที่หน้าผากค่ะ พิธีที่ 3 นะคะ คือพิธีศีลแก้บาป เป็นพิธีที่ชาวคริสต์จะต้องไปสารภาพบาปกับบาทหลวงในฐานะที่ท่านเป็นตัวแทนของพระเจ้า จะเป็นบุคคลที่ยกบาปให้ค่ะ พิธีต่อมานะคะ เป็นพิธีศีลมหาสนิท เป็นพิธีที่ชาวคริสต์จะต้องไปฟังมิสซาในโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ค่ะ โดยมีสัญลักษณ์ที่สำคัญคือขนมปัง แผ่นและเหล้าองุ่น ที่แทนพระวรกายและพระโลหิตของพระเยซูค่ะ พิธีที่ 5 นะคะ คือพิธีศีลเจิมคนไข้ เป็นพิธีเจิมคนไข้ด้วยน้ำเสก โดยมีบาทหลวงเป็นผู้ทำพิธีเพื่อสร้างกำลังใจให้แก่ผู้ป่วยค่ะ พิธีกรรมที่ 6 นะคะ คือพิธีศีลอนุกรมหรือพิธีศีลบวชค่ะ เป็นพิธีบวชสำหรับผู้ที่จะเป็นบาทหลวง ซึ่งเป็นผู้ที่ได้รับการคัดเลือกให้กระทำหน้าที่เป็นผู้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาค่ะ และพิธีสุดท้ายของศาสนาคริสต์นะคะ คือพิธีศีลสมรสค่ะ เป็นพิธีการแต่งงานของชายและหญิง โดยมีบาทหลวงเป็นประธานพิธีในการประกอบพิธีให้ในโบสถ์สำหรับพิธีแต่งงานเป็นเครื่องหมายแสดงว่าพระเจ้าเป็นผู้กระชับความสัมพันธ์ของชายหญิงคู่นั้น พวกเขาจะไม่แยกจากกันจนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะสิ้นชีวิตค่ะ เรามาดูพิธีกรรมต่อมานะคะ เป็นพิธีกรรมสำคัญของศาสนาอิสลามค่ะ ซึ่งศาสนาอิสลามนั้นเป็นศาสนาที่ไม่มีนักบวชเป็นผู้ประกอบพิธีกรรม แต่มุสลิมทุกคนจะเป็นฆราวาสและเป็นนักบวชอยู่ในคนเดียวกันค่ะ และถือหลักการของศาสนาเป็นธรรมนูญสูงสุดในการดำเนินชีวิต พิธีกรรมสำคัญของศาสนาอิสลามได้แก่ 1. การละหมาดค่ะ เป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีต่อพระอัลเลาะห์ ซึ่งจะต้องปฏิบัติทุกวันวันละ 5 เวลา เพื่อสกัดกั้นความคิดและการกระทำที่ไม่ดีต่างๆ อย่างเป็นระบบต่อเนื่องในรอบวันค่ะ 2. พิธีถือศีลอด เป็นการละเว้นการกิน การดื่ม การร่วมสังวาล ตลอดจนการประพฤติที่บาปทุกอย่าง และการกระทำในเดือนรอมฎอนเป็นเวลา 1 เดือน ทั้งนี้เพื่อการเป็นการชำระจิตใจให้บริสุทธิ์ ฝึกความอดทน และความยั่วของกิเลสค่ะ และพิธีที่ 3 นะคะ คือพิธีฮัจญ์เป็นการประกอบศาสนกิจ ณ นครเมกกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย เพื่อไปแสวงบุญตามคำสอนของศาสนาอิสลามค่ะ พิธีฮัจญ์นะคะ คือการเดินทางไปเพื่อประกอบศาสนกิจบริเวณหินดำที่นครเมกกะ ประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ ตามวันและเวลาสถานที่ของศาสนาอิสลามกำหนดไว้ค่ะ ซึ่งศาสนกิจข้อนี้นะคะ เป็นหน้าที่ของมุสลิมทุกคนต้องปฏิบัติพร้อมปฏิบัติกัน 1 ครั้งใน 1 ชีวิตค่ะ ซึ่งเงื่อนไขของผู้ปฏิบัติได้แก่ 1. บรรลุนิติภาวะตามศาสนบัญญัติค่ะ มีสติสัมปชัญญะและไม่วิตกจริต 2. มีเจตนาแน่วแน่ 3. มีความสะอาดตามศาสนบัญญัติ 4. ปกปิดร่างกายตามศาสนบัญญัติ และ 5. มีความสามารถที่จะเดินทางปฏิบัติได้ คือมีปัจจัยสำหรับการเดินทาง ไม่เจ็บป่วยหรือทุพพลภาพ มีความปลอดภัยในการเดินทางค่ะ และนี่นะคะคือภาพผู้คนที่ไปประกอบศาสนพิธีของพิธีฮัจญ์ค่ะ ค่ะเรามาดูพิธีกรรมสำคัญของศาสนาสุดท้ายที่เราจะต้องเรียนรู้ในระดับชั้นนี้นะคะ คือพิธีกรรมสำคัญของศาสนาฮินดูค่ะ ประการแรกเลยนะคะ คือกฎสำหรับวรรณะค่ะ กฎแรกคือการแต่งงานจะแต่งงานกับคนนอกวรรณะไม่ได้ กฎที่ 2 การรับประทานอาหารจะมีข้อกำหนดว่าสิ่งใดรับประทานได้หรือไม่ได้ คนในวรรณะที่ต่ำกว่าจะปรุงอาหารให้คนวรรณะที่สูงกว่ารับประทานไม่ได้ค่ะ ด้านอาชีพ การประกอบอาชีพตามกำหนดของแต่ละวรรณะ ด้านเคหสถานที่อยู่ ในกฎห้ามเดิม มีถิ่นฐานของบ้านช่องนอกเขตประเทศอินเดีย ห้ามเดินเรือในทะเล แต่ปัจจุบันไม่ค่อยยึดถือปฏิบัติกันแล้วค่ะ ซึ่งระบบวรรณะนะคะ จะประกอบไปด้วย พราหมณ์ แพทย์ กษัตริย์ และศูทรค่ะ วรรณะอีกวรรณะหนึ่งนะคะ คือวรรณะที่แต่งงานข้ามกัน คือวรรณะจัณฑาลนั่นเองค่ะ พิธีกรรมต่อมาของศาสนาฮินดูนะคะ คือพิธีกรรมประจำบ้าน ซึ่งประกอบด้วยทั้งหมด 12 พิธีดังนี้ 1. พิธีตั้งครรภ์ 2. พิธีเมื่อเด็กมีลมปราณ 3. พิธีแยกหญิงตั้งครรภ์ 4. พิธีคลอดบุตร 5. พิธีตั้งชื่อเด็ก 6. พิธีนำเด็กออกไปดูดวงอาทิตย์ 7. พิธีป้อนข้าว 8. พิธีโกนผม 9. พิธีตัดผม 10. พิธีเริ่มการศึกษา 11. พิธีกลับบ้าน และ 12. พิธีแต่งงานค่ะ พิธีกรรมต่อมานะคะ เป็นพิธีศาสตร์ พิธีศาสตร์เป็นพิธีที่ลูกหลานทำเพื่ออุทิศให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว กระทำกันในเดือน 10 ค่ะ การทำบุญนี้เรียกว่าทำปิทะ ซึ่งหมายถึงก้อนข้าวที่จะอุทิศให้กับพวกที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ และพิธีกรรมสุดท้ายที่เราจะต้องเรียนรู้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของศาสนาฮินดูก็คือ พิธีบูชาเทวดา เป็นพิธีที่จัดขึ้นเพื่อบูชาเทวดา ซึ่งแตกต่างกันตามวรรณะและชนชั้นค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูว่าก็ขอจบบทเรียนไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในบทเรียนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ